คุณทักษิณแต่ความซ้ำซากแบบนี้มันก็ทำให้คน
อืม
ครับ
เบื่อเหมือน
ครับ
ผมคิดว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ของการตรึงพื้นที่ไม่ให้แพ้มากกว่าที่ผ่านมาคือยุทธศาสตร์นี้ตอบโจทย์คนภาคใต้ได้บางส่วนใช่ไหมตอบโจทย์คนกรุงเทพได้บางส่วนแต่ก็ต้องยอมรับว่า
อืม
คนที่เลือกเพื่อไทยในกรุงเทพก็ครึ่งหนึ่ง
ครับ
คำถามคือการเล่นโจทย์นี้เนี่ยจะทำให้ประชาธิปัตย์โตในภาคเหนือหรือภาคอีสานหรือเปล่าคำตอบคือไม่โตแน่ใช่ไหมคนที่คนที่ติดอยู่ที่เรือนจำหลักสี่จำนวนมากเป็นคนอุบลนะครับแล้วแล้วพี่น้องเขาที่อุบลดูข่าวทุกวันว่าประชาธิปัตย์ต่อต้านนิรโทษกรรมบอกว่าญาติพี่น้องเขาเป็นมหาโจรเป็นผู้ก่อการร้ายอย่างนี้เนี่ยประชาธิปัตย์จะขยายงานในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานได้ยังไงคือในสุดยุทธศาสตร์นี้เนี่ยทำให้ให้ประชาธิปัตย์เนี่ยจะกลายเป็นพรรคภูมิภาคนะครับและในอนาคตคุณอภิสิทธิ์ก็ต้องคงต้องมาลงผู้ว่าหรือว่านายกอบจ
ครับ
เขาอาจจะ
ต้องต้องเล่นเกมนั้นกันไป
เขาอาจจะคิดแค่นั้นก็ได้นะฮะ
มีมีประเด็นอื่นเหมือนกันไหมฮะข้อโต้เถียงเขาหรือว่า
ไม่เออ ผมผมเพียงแต่รู้สึกบางทีเนี่ยพรรคเพื่อไทยเองก็อ่อนด้อยมากในการในการอธิในการสู้ในสภาหรือนอกสภาก็ตามอย่างเช่น
สู้กันในสภา
อืม
คุณก็ปล่อยให้เขาผลิตเรื่องไอ้วาทกรรมว่าล้างกฎหมายตัวนี้เป็นกฎหมายล้างผิดคนโกงได้ยังไงมันไม่เกี่ยวเรื่องการโกงเลย
อืม
คือคือแต่ผมคิดว่ากฎหมายตัวนี้มันกฎหมายล้างบาปคุณอภิสิทธิ์ซะมากกว่าคือมันทำให้บาปที่มันติดตัวคุณอภิสิทธิ์เยอะแยะหรือคุณสุเทพเยอะแยะเนี่ยมันได้คลี่คลายลงบ้าง
ครับ
คนที่มันติดคุกเพราะเหยื่อทางการเป็นเหยื่อทางการเมืองมันจะได้คลี่คลายลงบ้าง
อืม
ผลิตไปกระดานไปว่ากฎหมายล้างบาปอะไรเงี้ย
ไม่แต่ถ้าทำนี้ก็คือเขาต้องยอมรับว่าเขาทำผิดแล้วจับคนผิดไงซึ่งประชาธิปัตย์ไม่อยากจะยอมรับคือผมไม่รู้จริงๆว่าประชาธิปัตย์ไม่อยากยอมรับหรือว่าอาจจะเป็นแค่คุณอภิสิทธิ์และสุเทพซึ่งรู้สึกว่าไม่อยากยอมรับ
อืม
งั้นผมคิดว่าสถานการณ์ประชาธิปัตย์ตอนนี้เนี่ยคนที่ไม่ใช่กลุ่มใกล้ชิดคุณอภิสิทธิ์หรือสุเทพก็ไม่ค่อยพอใจเพราะว่าสองคนนี้ยิ่งนำเนี่ยพรรคยิ่งถดถอยครับคะแนนนิยมมันไม่ไม่เพิ่มขึ้นนะ
ครับ
แล้วกลายเป็นว่าแทนที่พรรคการเมืองจะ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 ได้จุดแข็งจากหัวหน้าพรรคมามาดึงคะแนนของพรรคให้เพิ่มขึ้นตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่า
อืมใช่
ทั้งพรรคทั้งพรรคเนี่ยต้องไปอุ้มหัวหน้าพรรคอยู่คนเดียว
ใช่รวมทั้งคุณชวนด้วยเนี่ยผมแปลกใจมาก
อืม
อืมครับ
อืม
คุณคุณชวนไม่ควรจะเปลืองตัวลงไปนำม็อบ
อืมอืมอืม
แบบแบบสภาพนั้น
แต่ว่าเมื่อวานสสของประชาธิปัตย์หลายคนนะฮะที่อาจจะไม่เปิดเผยชื่อแต่หรือไม่ได้ออกมาก็ผิดหวังกับกระบวนการของการจัดการเมื่อวานมากเหมือนกันนะฮะแต่ว่าแน่นอนวัฒนธรรมของประชาธิปัตย์ก็คือเขาจะไม่ออกมาตอบโต้อะไร
อืม อ่า ถ้ามีวินัยนะครับ
ครับวันนี้ต่อนะฮะสิบโมงเขาจะพิจารณาต่อแล้ว
นะครับ
ครับ
ก็คาดว่าจะมีมติในตอนเย็น
แต่กว่ากว่าจะได้เข้าเนื้อหาก็คงไปอีกสักบ่ายสองนะครับเหมือนเดิม
ครับมติหมายถึงว่าพิจารณาไปจนกระทั่ง
<laughs> หลักหลักการที่หนึ่งวาระแรกครับ
จะรับหลักการวาระหนึ่ง
อ๋อ
อ่าฮะ
แล้วก็เข้าวาระสองก็จะเป็นการตั้งกรรมาธิการร่วม
อืม
ในสภานะฮะ
ครับ
ซึ่งคาดว่าจะใช้เจ็ดวัน
ซึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยต้องจับตาอย่างยิ่งเลยเพราะมันจะมีการเติมการแก้การอะไรกันได้
ครับ
แต่ผมคิดว่าเรื่องวาระสองนี้เพื่อไทยอย่างอย่างที่คุณภูมิธรรมวันนั้นที่มา Wake Up ก็เรื่องหนึ่งที่น่าทำคือต้องเชิญญาติเชิญผู้สูญเสียเข้าไปอยู่ในกรรมาธิการด้วยนะ
เชิญญาติเข้ามา เข้ามาร่วม
อ่าใช่
ครับเพราะว่า สัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนใช่ไหมคุณภูมิธรรมมาคุยกับพวกเราก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าจะทำแล้วผมว่าถึงวันนั้นเนี่ยอย่าลืมที่เคยรับปากเขาไว้ด้วยว่าต้องดึงผู้สูญเสียไปอยู่ในกรรมาธิการให้มากกว่านี้
ญาติทุกฝ่ายนะฮะญาติให้กว้างขวางฮะ
ครับ
อืม
แต่ผมแปลกใจว่าไอ้คนคนที่เป็นพันธมิตรเนี่ยดูเหมือนว่าเขาไม่ได้มีแสดงท่าทีออกมาชัดเจนทั้งๆที่เขาก็อยู่ในข่ายที่ต้องโดนคดีเป็นพันคนเหมือนกันนะ
ปัญหานี้นะ
มี แล้วแล้วเกิด
พี่จอมคือเอาเข้าจริงๆเนี่ยคือการนิรโทษกรรมเนี่ยคนที่จะต้อง นิรโทษเนี่ยมันมันคนที่เข้าอยู่ในข่ายเนี่ยคือทุกๆสีถูกไหมครับแต่ประเด็นคือว่าการดำเนินคดีที่ผ่านมาคนที่ติดคุกเนี่ยมันมันสีเดียวเกือบหมดอ่ะ
ใช่ครับ อ๋อคือคนคนเสื้อเหลืองมอง
มันมีมีมีคนเสื้อเหลืองติดอยู่คนหนึ่งที่ถอยรถทับตำรวจ
มองว่ายังไงก็ ได้รับการดูแลเหรอฮะก็เลยไม่ค่อย
คือมีมีคดีค้างอยู่ฮะแต่คนเหล่านี้ไม่คนเสื้อเหลืองไม่ไม่ได้ติดคุก
ไม่เดือดร้อนนะ
ก็ได้ปล่อยตัวได้ประกันตัวได้อะไรตลอดเวลา
อ่า แต่การมีคดีอยู่ที่ตัวมันก็ไม่ได้มีความสุขนะมันอาจจะต้อง
ถูกฮะ
อืม
แต่แต่ไม่ค่อยมี
แต่ก็คงไม่เดือดร้อนเท่าคนอยู่ในคุกนะฮะ
ใช่ใช่ครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันอีกสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
โลกสวยด้วยมือเรา โลกสวยด้วยสีเบเยอร์